วันนี้นะคะนับเป็นวันสำคัญมากๆนะคะที่สำหรับพี่น้องประชาชนที่สนับสนุน ระบอบประชาธิปไตยนะคะแล้วก็สนับสนุนพรรคเพื่อไทยสนับสนุนความถูกต้องพี่น้องเสื้อแดงที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดค่ะเพราะวันนี้พรรคเพื่อไทยจับเบอร์แล้วค่ะไหนเบอร์อะไรบอกหน่อยได้ไหม เบอร์29 29ค่ะขอให้พี่น้องจำกันไว้ให้ขึ้นใจถึงเวลาวันที่14 พฤษภาคมเข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์ เยี่ยมมากค่ะแค่นี้พรรคเพื่อไทยก็มีโอกาสเข้าไปรับใช้พี่น้องประชาชนแล้วค่ะ พี่น้องคะ นอกจากเราได้เบอร์ 29 แล้วสสเขตแต่ละที่ของเราก็ได้เบอร์ครบทั้ง 400 เขตแล้วนะคะ ดิฉันเข้าใจค่ะว่าทั้งเบอร์พรรคเบอร์เขตมันช่างน่าปวดหัวอะไรเช่นนี้จริงไหมคะแต่ดิฉันมีความเชื่ออย่างมากค่ะว่า พี่น้องที่อยากจะเปลี่ยนแปลงพี่น้องที่อยากจะมีชีวิตที่กินดีอยู่ดีขึ้นอยากมีรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมาดูแลชีวิตของพี่น้องเรื่องเบอร์จะไม่ยากเกินไปสำหรับพี่น้องคนไทยเลยค่ะ พี่น้องคะวันนี้เป็นวันสำคัญของเราอีกวันหนึ่งนะคะมันเป็นวันที่เราได้เบอร์กันหมดแล้วเป็นวันที่เริ่มต้นการรณรงค์หาเสียงอย่างเป็นทางการค่ะ เราจะมาช่วยกันทวงคืนประชาธิปไตยทวงคืนความกินดีอยู่ดีความมั่งคั่งของประเทศและพี่น้องประชาชนที่หายไปเกือบ1 ทศวรรษที่ผ่านมาค่ะ พวกเรานะคะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้ง3คนแหมวันนี้พูดเต็มปากนะคะว่าเป็น แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยค่ะแค่นี้ก็รู้สึกภูมิใจมากๆแล้วค่ะ แน่นอนค่ะ เรา3คนไม่เหมือนกันค่ะมีความถนัดมีความเชี่ยวชาญกันคนละด้านแต่แน่นอนมีหัวใจที่พร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ และขอให้พี่น้องมั่นใจนะคะถ้าพี่น้องสนับสนุนเราอย่างเต็มที่ นายกรัฐมนตรีคนที่30ต้องมาจากพรรคเพื่อไทยแน่นอนค่ะ ดิฉันอยากจะกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะคะที่สนับสนุนเรามาตลอดเราซาบซึ้งมากๆตั้งแต่สมัยของไทยรักไทยมาถึงพลังประชาชนจนถึงพรรคเพื่อไทยทุกวันนี้เราชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งมาตลอดตั้งแต่พ.ศ. 2544 ค่ะ และดิฉันมั่นใจว่าครั้งนี้พี่น้องประชาชนจะไว้ใจพรรคเพื่อไทยให้กลับมาดูแลพี่น้องอีกครั้งค่ะ การที่เราชนะ การเลือกตั้งมาโดยตลอดแน่นอนค่ะพี่น้องคงจำกันได้ดีว่าเราก็มีการถูกปล้นอำนาจกันบ้างด้วยการปฏิวัติรัฐประหารด้วยการตั้งสว จากรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจตั้งรัฐบาลงูเห่าในค่ายทหาร เราเชื่อค่ะว่าสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นประสบการณ์อันเลวร้ายของพี่น้องประชาชนและพี่น้องเจ็บปวดมามากและไม่อยากให้เกิดให้ขึ้นอีกแล้วจริงไหมคะ เราไม่ต้องการรัฐประหารอีกแล้วจริงไหมคะ พี่น้องคะเพื่อไทยมาครั้งนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าเรา จะสามารถ จัดตั้งรัฐบาลได้ กลับมารับใช้พี่น้องประชาชนได้ เราจะต้องชนะเสียงสวที่มีสังกัดไม่รู้แหละสังกัดลุงไหนอ่ะแต่เราหวังว่าจะมีสวที่สังกัดเสียงของพี่น้องประชาชนค่ะ ทำไมเราถึงพูดเรื่องแลนด์สไลด์ เราอยากให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งอย่างมียุทธศาสตร์ค่ะ เลือกตั้งครั้งนี้จะประกาศให้โลกรู้ประกาศให้พี่น้องประชาชนรู้ว่าเสียงของประชาชนคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ค่ะ เรากำลังจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่าเราพร้อมทั้งทีมงานทั้งนโยบายทั้งบุคลากรทุกๆคนที่พร้อมจะทำเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะหลังจากเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลแล้วเราพร้อมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้โตเฉลี่ยไม่น้อยกว่า 5% ในปีหน้าค่ะ แน่นอนค่ะ นโยบาย ในเชิงลึกรายละเอียดต่อไปที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจภาพใหญ่เดี๋ยวคุณเศรษฐาจะมาพูดต่อดิฉันค่ะ พี่น้องคะดิฉันขอย้ำง่ายๆนโยบายที่จะเกิดขึ้น4เรื่อง ดังนี้ค่ะ เรื่องแรกเราจะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ นั่นก็คือบล็อกเชนที่มีความคล้ายกับอินเทอร์เน็ต ดิฉันจะอธิบายให้ง่ายที่สุดค่ะ อินเทอร์เน็ตมันจะเป็นแหล่งของข้อมูลของข่าวสาร แต่บล็อกเชนเราจะใช้กับสิ่งที่เป็นเงินหรือเป็นมูลค่า ดังนั้นเนี่ยเราจะหาทุนเพื่อให้เกษตรกร เพื่อให้นักธุรกิจรายย่อยได้มีทุนค่ะ เพื่อที่จะไปทำมาหากินต่อไปในวันข้างหน้า เราจะใช้เพื่อขายสินทรัพย์ที่เกิดจากฝีมือการประดิษฐ์ เกิดจากความคิด เกิดจากสมอง สรุปง่ายๆคือ เราจะเอาเงินจากคนทั้งโลก และคนที่มีตังในประเทศ มาช่วยกันระดมทุน เพื่อให้พี่น้องคนไทยมีตังและมีอนาคตที่สดใสค่ะ
นายกอุ๊งอิ๊ง
ขอแค่พี่น้องมีฝีมือ มีความตั้งใจ รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยจะ support พี่น้องต่อไปค่ะ ถ้าเรามีความตั้งใจแล้ว เงินจะลอยมาถึงหน้าบ้าน ผ่านกระเป๋าตังค์ดิจิตอลสำหรับคนอายุ 16 ปีขึ้นไปค่ะ
นายกอุ๊งอิ๊ง
แน่นอนค่ะ เรามีบล็อกเชนแล้ว เราก็จะทำให้ประเทศเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีทั้งเรื่องของการเงินสมัยใหม่ที่เรียกว่าฟินเทคค่ะ ต่อไปนี้เราก็จะไม่ต้องพึ่งธนาคารขนาดใหญ่อีกต่อไป และเราก็จะต้องเท่าทันโลก ไม่เป็นเบี้ยล่างให้ระบบการเงินอีกต่อไปค่ะ เรื่องที่สองที่ดิฉันอยากจะขอย้ำนะคะ นั่นก็คือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ พี่น้องทราบไหมคะว่า ค่าแรงขั้นต่ำของประเทศเกาหลี